สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวหมากสุดสะพรึงโพสต์คลิปแฉคิมเบอร์รี่ กินแบบนี้ได้ยังไง เมื่อพูดถึงคู่จิ้นที่กลายมาเป็นคู่จริงทำแฟนคลับฟินกันทั้งประเทศ ก็ต้องยกให้คู่ของพ่อเอกหนุ่มหมากปริญและนางเอกสาวคิมคิมเบอร์รี่ แม้ว่าปัจจุบันจะไม่ค่อยได้เห็นละครคู่กัน แต่เมื่อมาอยู่ด้วยกันความฟินความน่ารักก็ถูกถ่ายทอดออกมา จนทำให้คนดูต้องยิ้มตาม และดูเหมือนว่าช่วงนี้ทั้งคู่จะสาดความหวานกันถี่ยิบ ล่าสุดในใจ ไอ จี ของสตอรี่ของหมาก ได้โพสต์คลิปคิมเบอร์รี่ ซึ่งเป็นคลิป ซึ่งในคลิปหมากเขียนแคปชั่นว่า มีคนตื่นเต้นละครช่วยนับหน่อยครับกี่เม็ด ซึ่งคิมเบอร์รี่กินทุเรียนไปทั้งหมด แปด เม็ดนั่นเอง หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วย แล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ